สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับสี่สูตรนะครับที่ทางช่องลงให้รับชมรับฟังในแต่ละงวดนะครับตัวนี้จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่นำมาคำนวณให้ได้รับชมรับฟังก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับ สนับสนุนเพียงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ก็ไม่รอช้านะครับ สำหรับการประกาศผลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเจ็ดนะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับออกหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งนะครับก็แสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับสำหรับในงวดก่อนนะครับสิบหกมิถุนายนหกสี่ ดับสี่สูตรหลุดหนึ่งสูตรนะครับคำนวณได้ดับหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็มาตามต่อสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรดับล่างสูตรที่หนึ่งจะใช้วิธีการบวกนะครับโดยนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณโดยใช้โดยใช้หลักหน่วยนะครับของผลรางวัลเติมใส่ด้านล่างหลักหน่วยแล้วนำหลักหน่วยมาเติมใส่ด้านล่างหลักสิบนะครับเมื่อได้ดังภาพแล้วนะครับก็นำแต่ละหลักบวกกัน ก็จะได้ผลลัพธ์ในแต่ในแต่ละหลักเมื่อนำผลลัพธ์แต่ละหลักบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอามาดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับก็ยังเดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปีหกสองและปีหกสามนะครับ เรามาดูย้อนหลังนะครับงวดวันที่ สองพฤษภานะครับคำนวณได้ดับสามออกหนึ่งแปด ผ่านสิบหกพฤษภาคำนวณได้ดับห้าออกหนึ่งสี่ผ่าน หนึ่งมิถุนายนคำนวณได้ดับสามนะครับออกสี่ห้าผ่าน สำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับคำนวณได้ดับเก้าออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ผ่านนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะนำหนึ่งเจ็ดมาคำนวณนะครับโดยนำหลักหน่วยของหนึ่งเจ็ดก็คือเลขเจ็ดนะครับนำมาเติมใส่ด้านล่างหลักหน่วยนำมาเติมใส่ด้านล่างหลักสิบตามลูกศรชี้นะครับ แต่แล้วนำก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับหลักหน่วยบวกหน่วยเป็นเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบสี่ตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือสี่ด้านหลังนะครับเติมสี่ลงไปนะครับ จากนั้นนำหลักสิบบวกกันก็จะได้เป็นหนึ่งบวกเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับเติมแปดลงไป ก็จะได้เป็นแปดบวกสี่นะครับนำสองหลักบวกกันแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งนะครับก็จะเหลือเลขสองด้านหลัง เป็นตัวดับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดับรางวัลเลขท้ายสองตัวสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ดับสองนะครับ ต่อมานะครับสูตรที่สองนะครับ โดยสูตรนี้จะจะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัว ในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนะครับนำมาบวกกันและบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับก็ยังเดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้เป็นของปีหกสามนะครับ ตัวนี้เป็นของปีหกสี่นะครับ ยังไม่หลุดนะครับสำหรับสูตรที่สองนะครับ เรามาดูย้อนหลังนะครับ สิบหกพฤษภาคำนวณได้ดับสามออกหนึ่งสี่ผ่าน หนึ่งมิถุนาคำนวณได้ดับเก้าออกสี่ห้าผ่าน สิบหกมิถุนาคำนวณได้ดับสามนะครับออกหนึ่งเจ็ด ผ่านนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเราก็จะนำหนึ่งเจ็ดมาคำนวณโดยนำหนึ่งบวกกับเจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งนะครับก็จะเหลือสองด้านหลังเป็นตัวดับ สูตรที่สองคำนวณได้ดับสองก็จะไปชนกับสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับ สำหรับภาพต่อมาจะเป็นดับล่างสูตรที่สามนะครับจะแตกต่างจากหนึ่งกับสองนะครับเพราะว่าจะใช้วิธีการลบโดยนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณนะครับโดยสลับหลักนะครับ อย่างเช่นนะครับเราจะหาของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสองเราก็จะนำ ศูนย์สี่มาคำนวณนะครับสลับหลักกันนะครับจาก หลักหน่วยเป็นหลักสิบนะครับหลักสิบเป็นหลักหน่วยแล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะนำเลขหนึ่งคงที่มาเติมใส่ด้านหน้าหลักสิบนะครับที่ทำหมวกสีแดงไว้แล้วก็ลบกันนะครับก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับก็ เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้เป็นของปีหกสองและปีหกสามนะครับ นี้ปีหกสาม เรามาดูของปีหกสี่นะครับหลุด สองครั้งนะครับ ที่ ครั้งในงวดก่อนๆนะครับหลุดสองครั้งเรามาดูย้อนหลังนะครับสิบหกพฤษภาคำนวณได้ดับเจ็ดออกหนึ่งสี่ผ่านหนึ่งมิถุนาคำนวณได้ดับสามออกสี่ห้าผ่านสิบหกมิถุนายนนะครับคำนวณได้ดับหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด งวดนี้หลุดนะครับเป็นงวดที่สามของสูตรที่สามนะครับ ก็มาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรที่สาม เราก็จะนำหนึ่งเจ็ดมาคำนวณนะครับโดย สลับหลักนะครับหลักหน่วยเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยแล้วเติมเลขหนึ่ง คงที่ใส่ด้านหน้านะครับ ก็จะได้เป็นสิบเจ็ดลบหนึ่งนะครับสิบเจ็ดลบหนึ่ง เหลือสิบหกนะครับตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือหกด้านหลังนะครับ เป็นตัวดับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สูตรที่สามก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ โดยสูตรนี้จะแตกต่างจากหนึ่ง สอง สามนะครับเพราะว่าสูตรที่สี่จะใช้ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ ย้ำนะครับครั้งที่สองนับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่เราก็นับตามที่เขาประกาศนะครับ เอาครั้งที่สองนะครับ ก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนำหลักหน่วยนะครับ ของผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองก็ยังเดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้เป็นของปีหกสามนะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้เป็นของปีหกสี่นะครับหกสี่ ปีหกสี่นะครับ หลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดีนะครับเรามาดูย้อนหลังนะครับ สองพฤษภานะครับคำนวณได้ดับห้าออกหนึ่งแปดผ่าน สิบหก พฤษภาคำนวณได้ดับศูนย์ออกหนึ่งสี่ผ่าน หนึ่งมิถุนาคำนวณได้ดับหนึ่งออกสี่ห้าผ่านนะครับ เราจะมาคำนวณ ของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ สำหรับสิบหกมิถุนายนนะครับ คำนวณได้ดับสี่นะครับออกหนึ่งเจ็ด ผ่านนะครับ จากนั้นเราจะมาคำนวณของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ ของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่ก็คือหกหกแปดนะครับนำมาคำนวณโดยใช้หลักหน่วยนะครับก็คือเลขแปดนะครับ นำบวกกับเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้เป็นแปดบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับก็จะได้ดับเก้ารางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดับล่างทุกหลักนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับ ก็มาสรุปนะครับสำหรับสูตรที่สี่นะครับคำนวณได้ดับเก้า สูตรที่สาม คำนวณได้ดับ หกนะครับ สูตรที่สองคำนวณได้ดับสอง สูตรที่หนึ่งนะครับ คำนวณได้ดับสอง ก็จะเป็นดับสองหกเก้านะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการ ตัดตัวดับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ การคำนวณนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางนะครับนำไปใช้โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอขอบคุณข้อมูล นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ